สวัสดีค่ะทุกคนอู้หนาไข่เลยวันนี้จะผัดหมูทับนะคะหนาไข่เลยพี่น้อง คิดว่าเขากัน อันนี้คือหมูทับอันนี้คือ หน้ากากหมูที่ที่หั่นตอนนั้นนะคะที่หั่นที่บริผมต้มแล้วก็มาหั่นนี่ค่ะ สองอันนี้อันนี้จะผัดสองกระทะนะคะอันนี้หนึ่งกระทะอันนี้สองกระทะ จะได้สิบถ้าเป็นหมูทับเสร็จแล้วจะได้เป็นสิบโลนะคะทุกคนสิบโลโลละโลละสี่ร้อยก็จะได้ ผัดครั้งนึงก็จะได้ประมาณสี่พันบาทนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเครื่องปรุง อันนี้ซอสซีอิ๊วขาว อันนี้ก็พริกไทยเอาไปหน่อย หอมเจียวนี่หอมเจียวที่เจียวเยอะๆเนี่ยไว้ทำตรงนี้นะคะอันนี้หอมวิเศษ หอมมหัศจรรย์อันนี้เขาเรียกหอมมหัศจรรย์นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพริกไทยที่แช่น้ำแล้วก็จะกรองออกจากน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปหากระทะก่อน จะพาไปดูกระทะที่จะไว้ทำหมูทับนะคะจะเป็นกระทะรุ่นนี้นะคะกระทะเบอร์เบอร์ไหนไม่รู้ ผัดได้สองกระทะนะคะที่วางอยู่ตรงนู้น อันนี้ก็คือหอมหอมเอาไปเจียวค่ะเอาไปเจียวใส่หมูทับใส่ข้าวซอยนะพี่น้องเสียงดังไหมคะคนผมพูดดังหรือพูดเบาคะทุกคน เสียงนกนะคะ จะผัดอยู่ตรงนู้นนะคะอันนั้นคือกระทะไม่ใช่เตาแก๊สเดี๋ยวค่อยมาเตรียมเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปทิ้งก่อน เริ่มไปก่อน ไปทิ้งหลังบ้านป้าด ป้าดป้าดพี่น้อง พี่น้องคะ ต้นอันนี้หัก ต้นมะขามเทศหักงามไงเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง เดี๋ยวพาไปดูทุกคน อันนี้คือหลังบ้านนะคะ อันนี้หลังบ้านที่ทำงานไม่ใช่หลังบ้านคนเล่นผมนะพี่น้องเป็นหลังบ้านที่ตาราง ไปเราไปดูเราไปดูต้นมะขามเทศหัก หักสองต้น ไม่ใช่สองต้นเออมันสองกิ่งประมาณสองกิ่งเป็นสองงานไงค่ะ งานของคุณริมโขงอีกแล้วนะคะนี่คืองานของคุณริมโขงอีกแล้วมือแรงจะได้มาจัดการนะพี่น้องตอนนี้เย็นมากนะคะตรงนี้อากาศวันนี้ก็คือเย็นมากเลยค่ะ ตอนเช้าพอบ่ายๆมาก็จะร้อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูเราไปดูต้นทุเรียนนะคะว่ามีทุเรียนหล่นหรือเปล่า ทุเรียนพี่น้องเชื่อปะลมแห้งได้กับมันหล่นเด้อ ลมแห้งแบบไหนก็ไม่ค่อยหล่นนะคะทุเรียนนะ สำหรับต้นนี้นะ มันหล่นค่ะพี่น้องทุเรียนมันหล่น ไปค่ะเราไปเตรียมอุปกรณ์ทำหมูทับกันต่อ แดดร้อนนะคะวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนกล่องสั้นพี่น้องโทรศัพท์ก็จะพังแล้วนะคะทุกคน มีสปอนเซอร์ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ไหมนะโทรศัพท์ก็จะพังแล้ว นี่นะคะ โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย